ผู้เรียนยืนยัน เทคนิค IELTS จากครูเจี๊ยบ อัพคะแนนได้จริงทุกพาร์ท
IELTS มันยากครับ ตัวผมเองคนเดียวผมไม่สามารถแบบบังคับอัดตัวเองให้แบบจบภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนนี้ได้ มาติวฮะเพื่อให้เราได้ให้เร็วขึ้นและให้แม่นยำขึ้น ผมจะชอบคอร์สออนไลน์ตรงจุดที่ว่าเราสามารถเลือก topic ที่เราอยากเรียนได้เลยแบบตรงประเด็นไม่นอกเรื่องไม่อะไรเงี้ยเทคนิคครูเขาดีจริงๆครับ
พอมีเทคนิคเนี้ยค่ะ รู้สึกว่าแบบเราทำโดยที่ไม่ต้องแบบเราต้องไปนั่งคิดเอง ต้องไปแบบมโนเองว่าแบบใช่หรือไม่ใช่นะ คือเรามีแบบแบบแผนอยู่แล้วอะค่ะ ของครูเจี๊ยบนะคะ คือหนูได้เทคนิคของ 4 part เลย ก็คืออันแรกที่หนูชอบมากๆ ก็คือของ reading ค่ะ ที่ครูเจี๊ยบให้ล็อกประโยค แล้วก็การอ่านสแกนหรือว่า skim ค่ะ ขอบคุณครูเจี๊ยบมากๆค่ะ ที่ทำให้หนูได้ band ที่หนูหวังไว้
ผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าไม่ได้7ครับถ้าเกิดไม่ได้เรียนกับครูเจี๊ยบที่ชัดๆเลยก็คือหลังเรียนเสร็จปุ๊บอะเทคนิคการทำ IELTS มันเข้าอยู่ในสายเลือดเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าไอ้พวกเทคนิคการทำ IELTS ก็คือผมเก็บมาจากของครูเจี๊ยบเนี่ยครับไม่น่าจะแตะ7ได้ถ้าเกิดไม่ได้เรียนกับครูเจี๊ยบครับ
อย่าง listening ผมว่าได้ประโยชน์เยอะนะครับ เพราะว่าเราได้ฝึกบางทีถ้าเราเข้าไปเลยเราฟังเลย ถึงเราฟังได้แต่บางทีเราจับประเด็นไม่ได้ครับการได้ฝึกเราจะได้รู้เลเวลว่าเราควรจะฟังแล้วเราจดตามหรือบาง part อย่าง part หนึ่งผมสามารถฟังแล้วก็เขียนได้เลย ไม่ต้องมานั่งจด
คุยกับแม่ว่าเนี่ยต้องเอาคะแนนไปยื่นที่มหาลัยใช่ไหมคะแม่ก็เลยหามาแล้วแม่ก็หาที่นี่มาให้ครูเจี๊ยบแม่น่าจะ search จากในเน็ตแล้วแม่ก็เห็นว่าแบบแบบมีรีวิวนู่นแบบรีวิวเยอะแยะก็เลยลองมาเรียนดูหนูค่อนข้างที่จะอ่อน writing ทุกอาทิตย์ครูเจี๊ยบเขาจะให้ การบ้านมาให้เราแล้วเราก็ทำแล้วก็ส่งให้ครูแล้วครูก็จะตรวจแบบ feedback เป็นรายคนพอครู feedback กลับมาว่าโอเคคำตรงนี้แบบเขา feedback ละเอียดมากแบบวงกลมหนูสีแดงเต็มกระดาษเลย หนูเลือกถูกแล้วค่ะที่มาเรียนกับครูเจี๊ยบ
ไม่อยากพลาดเทคนิคลัด พิชิตข้อสอบ IELTS ทุกพาร์ท ทักแชทเลย จะติว IELTS ต้องติวกับครูเจี๊ยบเท่านั้น